สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชพี่น้อย Sunny Brain อาจารย์เรวดีสุขสรานรม วันนี้ก็ยินดีนะคะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว ใน อี พี ที่สองค่ะ ของซีรีส์นะคะ Oneness Development ซีรีส์ตอนที่ชื่อว่า The Honeymoon Effect หรือสภาวะน้ำผึ้งพระจันทร์ฉันสร้างได้นะคะ ซึ่งเป็นผลงานอันโด่งดังของ ดอกเตอร์บรูซ ลิปตัน คนที่ทำการทดลองวิจัยทางด้านสเต็มเซลล์คนแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ท่านบอกเอาไว้นะคะว่าหนังสือเล่มนี้นี่แหละ เทียบแบ่งปันบอกวิธีการนะคะ ให้เราสามารถที่จะสร้างสรรค์สวรรค์บนดิน ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา ก็เท่ากับว่าเราทุกคนจะสามารถอยู่ในสภาวะที่มีน้ำผึ้งพระจันทร์ดื่มได้ในชีวิตอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เมื่อเรามีความรื่นรมในชีวิตตลอดตลอด มีความกระปรี้กระเป๋าตลอดตลอด เราจะสามารถสร้างชีวิตอะไรก็ได้ในแบบที่เราต้องการได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือประเด็นว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าสภาวะแบบนี้มันไม่ได้อยู่กับชีวิตของเราตลอด ดังนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจค่ะว่าสภาวะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างเช่นพ่อแม่เราเนี่ยนะคะ เมื่อเขารักกันใหม่ๆ ช่วงนั้นล่ะค่ะ เป็นช่วงที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัว ที่เขาทำได้ผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมาได้นะคะ ก็ด้วยสภาวะน้ำผึ้งพระจันทร์หรือ Honeymoon Effect นี่แหละค่ะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ มันรวมทั้งคนประสบความสำเร็จต่างๆในโลกนะคะ คนที่ไม่ว่าจะเป็นนักประดิษฐ์ นักกีฬา คนที่ทำงานในสายการบันเทิง เคป๊อปดังๆ อย่างน้องลิซ่าเนี่ย ก็ใช้สภาวะ Honeymoon Effect เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เพราะความรักในสิ่งที่ตัวเองทำ ความรื่นรมที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเนี้ยมันทำให้คลื่นพลังงานของพวกเขาอยู่ในระดับสูง ซึ่งพวกเรารู้แล้วนะคะว่าคลื่นพลังงานระดับสูงในสภาวะอารมณ์ของพวกเราเนี่ย มันจะกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความสำเร็จต่างๆในชีวิตได้ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ดอกเตอร์บรูซบอกนะคะว่าเราต้องรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันก่อน ก็คือว่าสภาวะแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร และสภาวะแบบนี้มันจะจบลงได้อย่างไรนั่นเอง เมื่อเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันจะจบลงได้ยังไง นั่นเท่ากับว่าเราก็จะสามารถรู้ว่าเราจะโฟกัสในการสร้างให้มันต่อเนื่องได้ยังไง การสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่เราต้องการอยากมีอยากเป็นอยากได้ หรือว่าสร้างสวรรค์บนดิน มันก็ทำได้ ทีนี้มันมีคำสองคำค่ะ ในการอธิบายสภาวะทางอารมณ์ของเรา ที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะ คำแรกก็คือว่า Constructive interference คำที่สองนะคะก็คือ destructive interference โค้ชพี่น้อยจะแปลแบบง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ constructive เนี่ยก็คือการส่งเสริมกัน destructive เนี่ยก็คือการหักล้างหรือทำลายกันนั่นเอง อย่างในภาพนะคะ อันนี้สมมุติว่ามันเป็นคลื่นความถี่ระหว่างเรากับอีกคนคนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นประเภทเดียวกัน คือคนมองโลกในแง่ดี คนคิดบวกนะคะ เมื่อเราเจอกันมันจะเกิดการ harmony หรือการปฏิสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน ส่งเสริมกัน เรารู้สึกถูกชะตากัน นี่แหละค่ะ ของที่มาคำว่าถูกชะตา รู้สึกดี รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยเคมีเข้ากันได้ดีกับตัวเรา นี่แหละค่ะคำว่าเคมี ซึ่งคำว่าเคมีมันก็คือฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเราที่มันหลั่งออกมาในตอนที่เราถูกชะตากัน เรา spark กันนั่นแหละค่ะ ถ้าเราไปจับสัญญาณที่คลื่นนะคะ ว่าคลื่นของเรากับคลื่นของเขาเวลามันเจอกัน มันก็คือจะขึ้นสูงไปแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในทิศทางเดียวกัน มัน construct กันนั่นเอง แต่ถ้าเกิดตรงข้ามล่ะ เจอหน้ากันไม่รู้สึกถูกชะตานะคะ รู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยมันคนละพวกกันเลย เราฟังเพลงแรปเขาอาจจะฟังคลาสสิกแบบเนี้ย รู้สึกเข้ากันไม่ได้ แบบนี้นะคะ แสดงว่าคลื่นพลังงานของเราอยู่คนละฝั่งอยู่คนละขั้วกัน เวลาเจอกันนะคะ มันจะหักล้างกันค่ะ ในแง่ของการทำเป้าหมายในชีวิตนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาโค้ชกับโค้ชพี่น้อยนะคะ เราจะถามลูกค้าค่ะว่าสิ่งที่เขาฝันสิ่งที่เป็นเป็นเป้าหมายของเขาเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันสำคัญยังไงที่เขาจะต้องได้เป้าหมายนั้น แล้วจากคำตอบของเขานะคะ โค้ชเนี่ยจะรู้ได้ทันทีค่ะว่าเป้าหมายอันนั้นมันสอดคล้องกับความอยากได้ของเขาแล้วหรือยัง และที่สำคัญที่สุดนะคะ ว่ามันสอดคล้องกับความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกเขาหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าในระดับจิตใต้สำนึกเขาไม่เชื่อนะคะว่าเป้าหมายนั้นเขาคู่ควร เขาน่าจะทำสำเร็จได้เนี่ย ยังไงมันก็ไม่เกิดนะคะ มันก็เลยจำเป็นค่ะว่าให้โค้ชเนี่ยมีเครื่องมือ ซึ่งก็คือคำถามนะคะ ที่จะนำเอาความเชื่อจำกัดของตัวลูกค้าเนี่ยออกไปนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเชื่อว่าเขาทำได้ ให้ความเชื่อและความต้องการของเขามันเท่ากันนั่นเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือพลังงานนะคะ ตัวเราเนี่ยก็คือพลังงาน เพราะว่าตัวเราเนี่ยประกอบไปด้วยโมเลกุลอะตอมใช่ไหมคะ สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มันก็ประกอบไปด้วยโมเลกุลแล้วก็อะตอมเหมือนกันในสเปซว่างๆเนี่ยแหละค่ะ มันก็เต็มไปด้วยพลังงานเหมือนกัน ไอตัวเป้าหมายอันนั้นแหละค่ะ ที่มันอยู่ในอนาคตที่มันยังมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ นี่แหละค่ะ มันก็คือพลังงาน สิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ว่ามันไม่มีอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้ความรู้สึกสัมผัสมันได้ค่ะ สังเกตก็คือว่าถ้าเราเจอคนนะคะ ในแง่ของมนุษย์ด้วยกันก็แล้วกัน รู้สึกถูกชะตา นั่นก็เท่ากับว่าพลังงานของเรากับพลังงานของเขามันเข้ากันได้ ใช่ไหมคะ บวกก็ไปในทิศทางบวกด้วยกัน ลบก็ไปในทิศทางที่ลบด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราบวกเขาลบเนี่ยค่ะ มันก็คือหักล้างกัน ทีนี้กลับมาในเรื่องเป้าหมายชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่อย่างที่โค้ชพี่น้อยบอก ว่าการเรียนรู้ครั้งนี้เราจะนำไปใช้กับด้านต่างๆของชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านสุขภาพนะคะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะมีหุ่นดี เราอยากจะลดน้ำหนักสักกี่กิโลก็แล้วแต่นะคะ สมมุติว่า สิบ กิโล เราอยากจะมีซิกแพค เราอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี หรือในแง่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สมมุติว่าเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะได้พันล้าน เมื่อเรามองเป้าหมายเหล่านั้นหลังจากที่เราตั้งขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจ ทางด้านความมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อเราเห็นภาพนั้นในจินตนาการแล้วเรารู้สึกกับมันนะคะ ตอนนั้นเราก็รู้สึกตื่นเต้นมีชีวิตชีวา อยากที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้เร็วๆ เพราะว่าเราจินตนาการแล้วเรารู้สึกล่วงหน้าไปแล้วว่า ถ้าเราประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น รูปแบบชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเรา มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ เราจะสามารถใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้ เราจะสามารถใส่ชุดว่ายน้ำ อวดซิกแพค อวดกล้ามเนื้อสวยๆของเราได้ ถ้าย้อนกลับมาทางด้านความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะว่า โอ้ ถ้าเกิดว่าเราได้คนนี้มาเป็นแฟนนะ กำลังใจเราคงดีทุกวัน อยากที่จะตื่นขึ้นมาทำนู่นทำนี่ สร้างชีวิตครอบครัว ให้มันเจริญรุ่งเรือง มีลูกหลาน ร่ำรวย มีชีวิตที่มีความสุขไปด้วยกัน ถ้าจะให้อธิบายทางวิทยาศาสตร์นะคะ ดูลึกไปในระดับที่เป็นอะตอมนะคะ ก็คืออย่างที่อธิบายไปแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือพลังงานในระดับอะตอมเนี่ยมันเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของนะคะ เขาเรียกสภาวะแบบนี้ว่า codependency ค่ะ ก็คือสภาวะที่สองอะตอม หรือเราเห็นคลื่นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ที่โค้ชพี่น้อยโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะ สองอะตอมหรือสองคลื่น มัน harmony หรือสอดประสาน มันส่งเสริมกันและกันนั่นเอง หรือเรียกง่ายๆนะคะว่ามันเกิดสภาวะสมดุลนะคะ ระหว่างของสองสิ่งที่เอื้ออำนวยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะคะ มันเกิดสภาวะที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว หรือว่าสภาวะที่มัน harmony หรือสอดประสานกันเนี่ยหยุดลงนะคะ มันอาจจะเป็นความท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิต มันอาจจะเป็นความล้มเหลวที่อยู่ในระหว่างทางที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ว่ามุมมองหรือการตีความหมายสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย มันจะสร้างสภาวะให้เราแปลกแยกกับเป้าหมายกับสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือเปล่า ซึ่งในโลกนี้นะคะ มีคนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถที่จะผ่านด่านนี้ด่านสำคัญไปได้นะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยเกิดสภาวะแปลกแยก หรืออับราฮัมฮิกส์เขาใช้คำว่า contrast นะคะ ดรโจดิสเพนซ่าเนี่ยใช้คำว่า separation ยูเซนโบลนะคะ นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกนะคะ คนที่ทำลายสถิติของโลกเนี่ยนะคะ คือเขาเคยพูดไว้นะคะว่าคนที่ต้องการมีสุขภาพที่ดี คนที่อาจจะต้องการลดน้ำหนัก พวกคุณเนี่ยฝึกฝนไปอยู่ในตารางแค่สองอาทิตย์หรือสองเดือน พอคุณเมื่อยล้า พอคุณไม่เกิดผล พอคุณนึกถึงอาหารดีๆ อร่อยๆ แล้วคุณก็เริ่มท้อ เริ่มคิดว่าฉันคงทำไม่ได้ ทำไมมันยาก มันทรมานอย่างนี้ กล้ามเนื้อก็เจ็บปวด เพื่อนไปปาร์ตี้กัน เราก็อดไป เราต้องควบคุมอยู่ในสภาวะจำกัด สภาวะแบบนี้ค่ะ อารมณ์แบบนี้นี่เองทำให้ฮอร์โมนในร่างกาย หรือว่าเคมีในร่างกายของคุณเปลี่ยนนะคะ นั่นมันหมายความว่าพลังงานในร่างกายของคุณกำลังเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็น contrast กับเป้าหมาย เปลี่ยนไปเป็นการ separate หรือว่าแปลกแยกจากเป้าหมาย โอ้ นี่มันไม่สนุกเลย นี่มันน่าอับอายนะ ดังนั้นนะคะ ข้อแรกจำเป็นมากๆที่เราต้องมีในการสร้างสรรค์สภาวะ Honeymoon Effect หรือว่าสภาวะน้ำผึ้งพระจันทร์ให้ตัวเอง สามารถสร้างสวรรค์บนดินให้ตัวเองได้ก็คือ be conscious of what you ask for นั่นก็คือต้องมีจิตรู้สำนึก หรือว่ามีสติในสิ่งที่เราต้องการได้ ต้องการอยากจะมี ต้องการอยากจะเป็น อย่าลืมเป้าหมายในชีวิต ในขณะที่เราเดินทางหรือว่าทำกิจกรรมในการดำเนินไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ เมื่อเราเจออุปสรรคอะไรบางอย่าง เมื่อเรายังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อย่าให้สิ่งนั้นมันมาหยุดยั้งเรา เราต้องจดจำให้ได้ค่ะ ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตของเราเนี่ยคืออะไร ทำให้ตัวเราเองกับตัวเป้าหมายเนี่ยมีพลังงานที่เสมอกัน มีพลังงานที่สอดประสานเสริมสร้างกันและกัน ให้เราเนี่ยตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา คิดค่ะว่าถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะมีชีวิตเป็นแบบไหน มีความสุขอยู่กับคนที่เรารัก เพราะสิ่งที่เราคิดถึงบ่อยๆนะคะ เราก็จะนำมาซึ่งสิ่งนั้น What you think about you bring about ตาม Bob Proctor ที่กล่าวเอาไว้นะคะ เมื่อเราต้องการสิ่งไหน ก็ให้เรานึกถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ ไม่ใช่นึกถึงตัวอุปสรรค ถ้าเกิดว่าเราเริ่มนึกถึงอุปสรรค ตัวอุปสรรคมันก็คือจะขยายตัว โอเคนะคะ ข้อแรกดังนั้นขอให้ทุกคนนะคะ ฝึกฝนการมีสติการรู้ตัวอยู่บ่อยๆ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะไปต่อในเป้าหมาย สามารถให้เราเนี่ยสร้างสภาวะน้ำผึ้งพระจันทร์อยู่กับตัวเราได้ตลอดเวลา ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะคะ Oneness Development สามารถเข้าร่วมได้ฟรีนะคะ โค้ชพี่น้อยจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่อง description ค่ะ อย่าเรียนรู้เพื่อมีเพียงความรู้เท่านั้นนะคะ ขอให้เรียนรู้เพื่อเป็นในความรู้นั้น ก็คือนำความรู้นั้นนำมาปฏิบัติ แล้วเราจะได้เป็นเจ้าของความรู้นั้น ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆ Super Thanks ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะคะ สามารถแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักได้ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ในซีรีส์น้ำผึ้งพระจันทร์ฉันสร้างได้ รักทุกคนนะคะ บาย